สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับก่อนนอน 20 พฤศจิกายน 2568 มาสวัสดีมาทักทายกันนะครับพูดคุยกันก็จะมาเล่าให้ฟังในเรื่องที่พิมพ์ไว้ในหน้าจอนี้นะครับ ก่อนที่จะพูดคุยกับพี่น้องทางบ้าน ที่นอนดึกนะครับ ก็ ในเรื่องที่พิมพ์ไว้ในหน้าจอนี้ก็พูดถึงเรื่องนายกรัฐมนตรีก่อนนะครับ นายอนุทินชาญวีรกูลวันนี้ 20 พฤศจิกายน 2568 ก็ พูดว่า พร้อมที่จะยุบสภา 12 ธันวาคม 68 จริงๆแล้วนายกรัฐมนตรี แถลงนโยบายไว้แล้วว่าจะเป็นรัฐบาล 4 เดือน เป้าหมายก็คือ จะทำเรื่องราวต่างๆให้แล้วเสร็จ ในระยะเวลา 4 เดือนนี้หลายอย่างเหมือนกัน เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะยุบสภา 31 มกราคม 69 หลังจากนั้นก็จะมีการเลือกตั้งกันอันนี้ ถ้าอยู่ครบ 4 เดือนก็จะ 31 มกราคม 69 นี่ยุบสภา แต่ ถ้าจะต้องยุบสภา 12 ธันวาคม 68 ก็จะต้องมีเหตุก็คือ ฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ ถ้าฝ่ายค้านจะยื่น นายกก็จะต้องยุบสภาเลย เพราะไม่ให้ยื่น คือถ้าให้ยื่นไปเนี่ยสมมติว่าวันที่ 12 นี่ 12 ธันวาคมนี่เปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎรนี่ ฝ่ายค้านโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเข้าไปยังประธานสภาผู้แทนราษฎรเลยนี่ ถ้ายื่นเสร็จปุ๊บนี่ นายกจะหมดสิทธิ์ยุบสภานะ พอหมดสิทธิ์ยุบสภาปั๊บนี่ก็ต้องอภิปรายกัน ถ้าปล่อยให้เป็นอย่างนั้นนะครับ รัฐบาลจะต้องแพ้โหวตเพราะว่าถ้ามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจกันแล้วปั๊บ อาจจะมีกำหนดอภิปรายไม่ไว้วางใจกัน3 วันก็ว่ากันไปหลังจากนั้นก็โหวต ไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจอันนั้นรัฐบาลจะแพ้เสียงโหวตแน่ๆเพราะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเสียงไม่มากเท่าฝ่ายค้านนะครับเพราะฉะนั้น ทันทีที่ได้ยินข่าวว่าจะยื่นนายกก็จะต้อง ยุบสภาก่อนเลยนะมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่จะยุบสภาวันที่ 12 ธันวาคม 68 นะครับโดยที่ไม่เปิดโอกาสให้ฝ่ายค้านได้ยื่นนะครับ คือถ้าเปิดโอกาสให้ได้ยื่นไปถึงประธานสภา อันนั้นจะยุบไม่ได้อันนั้นจะต้อง ว่ากันไปตามกระบวนการเพราะนั้นนายกอนุทินคงไม่ยอมให้เป็นอย่างนั้นถ้าได้ยินข่าวว่าทันทีที่ได้ยินข่าวว่าจะยื่นก็ยุบวันที่ 12 ไปเลย นะ 12 ธันวาคม 68 นะครับมีโอกาสจะเป็นอย่างนั้นสูงนะครับ ทีนี้ ถ้ายุบสภาไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ก็แน่นอนครับก็จะมีการเลือกตั้งไวขึ้นกว่า ที่คาดการเอาไว้นะ เสร็จแล้วสิ่งที่เสียหายก็คืออสม.ครับอสม.ตอนนี้เรื่อง พระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัติอสม.นี่ อยู่ในสภาผู้แทนราษฎร กำลังพิจารณาวาระ1เสร็จไปวาระ2ยังไม่ได้พิจารณา นะวาระ2วาระ3ยังไม่ได้พิจารณาคือร่างกฎหมายพรบอสม.นี่ ก็คงไม่ได้ประกาศใช้เป็นกฎหมายก็คงจะตกไปคือถ้ามีการยุบสภาเนี่ย กฎหมายอสมจะตกไปก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายก็เกิดความเสียหายกับพี่น้องอสมเหมือนกันนะครับ ก็อันนี้เล่าสู่กันฟังถ้าเกิดว่าวันที่12ธันวานายกเกิดยุบสภาจริงพี่น้องอสมก็ต้องทำใจ ก็จะต้องเป็นอสมภายใต้ระเบียบอสม2554เหมือนเดิมโดยไม่ได้เป็นอสมภายใต้กฎหมายแหละทีนี้ก็ความมั่นคงมันก็ไม่มีเหมือนเดิมนั่นแหละครับแบบนั้นนะก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องอสมนะครับ เอาก็ต้องมารอดูกันว่าฝ่ายค้านจะยื่นหรือไม่ยื่น ถ้าฝ่ายค้านทันทีที่ขยับตัวจะยื่นนี่นายกจะยุบสภา12ธันวาทันที นะครับ ก็ต้องติดตามข่าว การยุบสภา ยิ่งใกล้วันที่12ธันวาเข้าไปเท่าไหร่ข่าวนี้ก็ยิ่งจะเข้มข้นขึ้น ทุกวันทุกวันนะครับ เอาละครับวันนี้วันที่20พฤศจิกายน2568นะครับ ก็ ผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้เงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลัก200นะครับผู้พิการที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือมีสิทธิบัตรคนจนแต่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์เงิน200นี้ก็เข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยคนพิการ800ทุกเดือนนั่นแหละ200ครับรับวันนี้ก็น่าจะเข้ากัน นะครับ ก็แจ้งให้ทราบครับ พอพูดถึงเรื่องคนพิการ ก็มาพูดถึงเรื่องเบี้ยพิการพันถ้วนหน้าต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ อันนี้กระทรวงพม.กำลังผลักดันนะครับ โดยกระทรวงพม.เล็งไปที่งบกลางของปีงบประมาณ2569กำลังจะเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณเพื่อจ่ายเบี้ยคนพิการพันถ้วนหน้า ถ้าหากว่าเข้าครม.เมื่อใดและครม.อนุมัติผู้พิการก็จะได้พันถ้วนหน้านะครับอันนี้เล็งไว้ด้านงบประมาณงบกลางของปี69เล็งไว้เรื่อง นี้เป็นประเด็นเร่งด่วนเลย แล้วก็ประเด็นถัดไปถ้าหากว่าใช้งบกลางของปี69ไม่ได้ ก็จะเสนอเข้าที่ประชุมครม.ให้พิจารณาเห็นชอบในหลักการให้เพิ่มเบี้ยคนพิการเป็นพันถ้วนหน้า แล้วก็จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำงบประมาณของงบประมาณตามปกติในปีงบประมาณถัดไป เพื่อให้จ่ายได้ทำนองนี้ก็กำลังมีการผลักดันทั้งระยะสั้นระยะยาวระยะสั้นคือจะของงบกลางปี69นี้แล้วก็จ่ายเลยถ้าเป็นไปได้ถ้าครม.อนุมัติงบประมาณ อนุมัติหลักการอนุมัติงบประมาณก็สามารถจ่ายได้เลยแต่ถ้าปีงบประมาณ2569ใช้ไม่ได้ เพราะอาจจะ เตรียมไว้ใช้ด้านอื่นงบกลางของปี69นะครับก็อาจจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.ให้ครม.เห็นชอบในหลักการไว้และให้ไปใช้ปีงบประมาณของปีงบประมาณถัดไปก็จะไปขึ้นเป็นพันถ้วนหน้าในปีงบประมาณถัดไปอะไรทำนองนี้ก็ กำลังผลักดันกันอยู่ครับรอติดตามว่าจะเข้าครม.วันที่เท่าไหร่เกี่ยวกับเบี้ยพิการพันถ้วนหน้าต่อไปตัวนี้พม.กำลังผลักดันนะครับกระทรวงพม.เขากำลังผลักดันกันอยู่นะครับ เกี่ยวกับ อสมครับอสมเขาก็รับแล้วนะครับอบต.หรือเทศบาลทั่วประเทศกำลังเปิดรับ ให้สมัครเป็น Caregiver หรือ CG นะครับจริงๆแล้ว Caregiver หรือ CG เนี่ยไม่ได้รับเฉพาะอสมครับรับประชาชนทุกคนนั่นแหละ ใครที่อายุ 18 ปีขึ้นไป และจบป.6 ขึ้นไป และผ่านการอบรมหลักสูตร Caregiver หรือว่า CG 70 ชั่วโมงเนี่ยเขารับหมดเนี่ยแหละ ตอนนี้กำลังรับทั่วประเทศนี่จะหมดเขตการสมัคร 30 พฤศจิกายน 68 นะครับทั่วประเทศนะครับ พี่น้องที่สนใจก็ลองไปสมัคร CG ดูเงินเดือน 5,000 ถึง 6,000 ใครอบรม 70 ชั่วโมงได้ 5,000 ใครอบรมมากกว่า 70 ชั่วโมงได้ 6,000 เงินเดือนนะครับอสมก็สมัครได้แต่อสมเขาให้เสียสละเงินค่าบริการ 2,000 บาทนะครับไม่ต้องรับ ถ้าท่านไปสมัคร CG แล้วได้รับการคัดเลือกเป็น CG ท่านก็รับเงินเดือน CG ไป 5,000 ถึง 6,000 อสมนะ และก็ให้เสียสละค่าบริการ 2,000 การเสียสละค่าบริการ 2,000 ไม่ใช่การลาออกจากอสมนะ ยังเป็นอสมเหมือนเดิมทุกประการสิทธิประโยชน์ในด้านอสมก็ยังได้ แต่ในขณะที่ไปทำหน้าที่ CG ที่อบต.หรือเทศบาลเขาจ้างเนี่ยก็ไปรับเงินเดือนจากอบต.เทศบาล 5,000 6,000 กันไปส่วนค่าบริการไม่ต้องรับ นะ ถ้าเกิดบทสัญญาจ้าง ปีหน้าเขาสัญญาปีต่อปีนะ ก็ใครที่ไปสมัครในช่วง ไม่เกิน 30 พฤศจิกายนนี้นะครับถ้าได้รับการคัดเลือก ก็จะทำสัญญาจ้างและเริ่มจ้าง1 ธันวาคม 68 ถึง 30 กันยายน 69 ก็ต้องไปดู 30 กันยายน 69 เขามีงบจ้างต่อไหมทำสัญญาจ้างต่อไหมถ้าไม่มีงบ จ้างต่อไม่สัญญาต่อทำนองนี้ถ้าสิ้นสุดสัญญาจ้าง ไม่มีงบจ้างต่ออสมก็ มาขอรับค่าบริการ 2,000 บาทเหมือนเดิมทำนองนี้นะครับ ก็ เขาให้เสียสละค่าบริการ 2,000 บาทในช่วงที่ไปเป็น CG แต่ไม่ได้ลาไม่ใช่การลาออกจากอสมยังเป็นอสมเหมือนเดิม และมีสิทธิที่ประโยชน์ในด้านอสมเหมือนเดิมทุกประการอันนี้ก็เล่าให้กับพี่น้องอสมฟังครับ ข่าวเกี่ยวกับพี่น้องชาวนาครับมีการประชุมคณะกรรมการนบขนะครับหรือว่าประชุมคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการข้าวแห่งชาติเมื่อ 18 พฤศจิกายนนะครับ รายละเอียดที่น่าสนใจก็มีมากมายอยู่แต่วันนี้จะพูดหนึ่งเรื่องก็คือ ลดพื้นที่ปลูกข้าวนาปรังนะครับ โดยมีแรงจูงใจก็คือ เกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการ จะได้เงินช่วยเหลือไร่ละ 2,000 บาทครัวเรือนละไม่เกิน 10 ไร่สูงสุด 20,000 บาทโดยไปปลูกพืชหลังนานะครับ ก็คือเราทำนาปีเสร็จแล้วนี่นะ ทำนาปีเสร็จไปแล้วนี่ เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนี่แหละ คนที่จะปลูกข้าวนาปรังเนี่ยก็ไม่ต้องปลูก หันมาปลูกพืชเศรษฐกิจชนิดอื่นแทน นะครับที่ทางการ เขาส่งเสริมนะครับ เสร็จแล้ว ก็จะได้รับการช่วยเหลือไร่ละ 2,000 ครัวเรือนละไม่เกิน 10 ไร่สูงสุด 20,000 บาท แต่ว่า รัฐบาลจะสนับสนุน ประมาณ 1 ล้านไร่เท่านั้นนะครับ 1 ล้านไร่ใครจะได้บ้างก็คงจะมีหลักเกณฑ์ต่างๆออกมา ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะครับมีการประชุมนบข.ไปแล้วเมื่อ 18 พฤศจิกายน 68 แล้วนบข.ก็มอบหมายให้กระทรวงเกษตรไปทำรายละเอียดเพิ่มเติมมา เสนอเข้าที่ประชุมนบข.อีกครั้งในการประชุมนบข.ครั้งหน้า แล้วจึงจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.ต่อไป หลังจากนั้นเมื่อครม.อนุมัติก็จะมีการลดพื้นที่ปลูกข้าวนาปัง 1 ล้านไร่ ชาวนาที่เคยทำนาปัง ที่จะเข้าร่วมโครงการก็ จะมีข่าวมาให้ร่วมโครงการต่อไปและจะได้รับการสนับสนุนไร่ละ 2,000 บาทนะครับครัวเรือนละไม่เกิน 10 ไร่สูงสุด 20,000 บาทเลยนะครับใครที่ไม่ปลูกข้าวนาปังนะครับก็รอติดตามข่าวเพิ่มเติมกันต่อไปนะครับบัตรคนจนนะครับเกี่ยวกับลงทะเบียนรอบใหม่ นายกรัฐมนตรีได้มีข้อสั่งการไปยังกระทรวงการคลังแล้วนะครับให้เร่งเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ โดยสั่งการไปยังปลัดกระทรวงการคลังให้ทำรายละเอียดต่างๆและ เร่งรัดให้สามารถเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ภายในเดือนธันวาคม 68 เอารอติดตามข่าวกันต่อไปครับว่ากระทรวงการคลังจะสามารถทำทันตามที่นายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการหรือเปล่า นายกรัฐมนตรียังมีข้อสั่งการนอกจากเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ในเดือนธันวาคมแล้วนะครับยังมีข้อสั่งการให้กระทรวงการคลังเร่งทำรายละเอียดคนละครึ่งเฟส 2และ เสนอเรื่องคนละครึ่งเฟส 2เข้าที่ประชุมครม.ให้ไว ภายในเดือนธันวาและเปิดลงทะเบียน คนละครึ่งเฟส 2ภายในเดือนธันวา นี่ถ้าหมายความว่าถ้ากระทรวงการคลังสามารถทำได้ตามข้อสั่งการของนายกรัฐมนตรีนะครับ นั่นแน่นอน ในเดือนธันวาอาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นก็คือ ได้ลงทะเบียน2โครงการไปพร้อมๆกันเลยก็คือ1ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ในเดือนธันวา2ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 2ในกลุ่มที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์นะครับก็รอฟังข่าวกันต่อไปนะครับเรื่องนี้กระทรวงการคลังจะสามารถทำได้ทันตามที่ นายกอนุทินชาญวีรกูลมีข้อสั่งการหรือเปล่าครับต้องติดตามกันต่อไปนะครับ เงินพิเศษผู้สูงอายุครับ ตั้งแต่100ถึง800ก็คือคนเกิดก่อนเดือนกุมภาพันธ์2508ใครเกิดก่อนเดือนกุมภาพันธ์2508ได้800เต็มนะ คนเกิดกุมภาพันธ์2508ได้700มีนาคม2508ได้600เมษายน2508ได้500เกิดพฤษภาคม2508ได้400เกิดมิถุนายน2508ได้300เกิดกรกฎาคม2508ได้200เกิดสิงหาคม2508ได้100นี่แหละครับ เฉพาะผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์บัตรคนจนนะครับเงิน100ถึง800นี้เขาจ่ายไปแล้ว นะจ่ายไปเมื่อเดือนกันยายน68และ จ่ายเก็บตกครั้งที่ 1 24 ตุลาคม 68 จ่ายเก็บตกหมายความว่าผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์บัตรคนจนแต่ยังไม่ผูกพร้อมเพย์เนี่ยมาผูกพร้อมเพย์ทีหลังเขามาจ่ายเก็บตกให้ 24 ตุลา ถึงกระนั้นก็ยังได้ไม่ครบกันทุกคนเพราะยังมีคนไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์เขาก็เปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์บัตรคนจนเนี่ยเปิดบัญชีพร้อมเพย์แล้วก็ผูกบัญชีพร้อมเพย์ไม่ช้ากว่า 19 พฤศจิกา ใครทำแบบนี้ก็จะได้เงินรอบเก็บตก 24 พฤศจิกายน 68 นี้เงินพิเศษผู้สูงอายุนะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้าใครผูกพร้อมเพย์ไม่ทัน 19 พฤศจิกาก็ยังสามารถไปผูกพร้อมเพย์ได้นะครับทีหลังอีก แต่ผูกไม่ช้ากว่า 19 ธันวานะ 19 ธันวา 68 โดยเขาจะมีการ โอนเก็บตกครั้งสุดท้าย 24 ธันวาคม 68 แต่อย่างไรก็ตามเงินพิเศษผู้สูงอายุนะครับในการโอนเก็บตกครั้งสุดท้าย 24 ธันวาคม 68 นั้น แม้ไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนก็จะได้ครับเพราะว่าเขาจะเปิดช่องทางอีกหนึ่งช่องทางก็คือ โอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเลยใครไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์นะครับเงินพิเศษผู้สูงอายุผู้มีบัตรคนจนนะครับ รอบเก็บตกรอบสุดท้าย 24 ธันวาโอนเข้าบัญชีผู้สูงอายุเลยนะ ที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกเดือนนั่นแหละนะอันนั้นรอรับ 24 ธันวาส่วนใครผูกบัญชีพร้อมเพย์ก่อน 19 พฤศจิกายนนะ ก็รอรับ 24 พฤศจิกายน 24 พฤศจิกายนนี้รอบเก็บตกครั้งที่2นะครับส่วนใครไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์เลยรอโอนเก็บตกครั้งที่3 24 ธันวาโอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกเดือนนั่นแหละครับอันนี้เงินพิเศษผู้สูงอายุนำมาทบทวนนำมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งในค่ำคืนวันนี้ 20 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่วงนี้อากาศหนาวเย็นมากนะครับโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือ นะ ก็หนาวมากและภาคอื่นๆก็หนาวแล้วตอนนี้ภาคกลางภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะก็หนาว ยกเว้นภาคใต้ก็จะไม่หนาวเท่าไหร่แต่มีฝนนะครับภาคใต้ ก็ระมัดระวังสุขภาพกันนะครับช่วงนี้ ก็เป็นห่วงเป็นใยทุกคนทุกท่านนะครับค่ำคืนวันนี้ขอให้นอนหลับฝันดีและมีความสุขครับปิดท้ายรายการนี้ด้วยเพลงเจ้าไปยามอ้ายจน อันนี้ชื่อภาษาภาคกลางนะครับแต่จริงๆแล้วชื่อเพลงเป็นชื่อภาษาอีสานถ้าพูดภาษาอีสานชื่อเพลงนี้จะพูดว่า เจ้าไป ย่ามอ้ายจน เจ้าไปย่ามอ้ายจนนี้แปลว่า ก่อนหน้านี้เคยรักกันดีมีความสุข มีความรักกันและกันนะ แล้วก็มีฝันว่าจะมีความสุขด้วยกัน จะแต่งงานกันอะไรประมาณนี้นะครับแต่พอจนฝ่ายชายจนลงด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบจน ฝ่ายหญิงก็ตีจากไป และไม่หวนกลับมาอะไรประมาณนี้ เนื้อเพลงนี้ดีนะครับส่วนร้องเพราะหรือเปล่า ท่านผู้ชมลองฟังดูครับ ถ้าฟังดูแล้วคิดว่าชอบคิดว่าเพราะดีอยู่ก็สามารถกดฟังได้ทุกวันเวลาทาง YouTube ทาง Facebook ก็ได้นะครับพิมพ์คำว่า เจ้าไปยามอ้ายจนแล้วก็เว้นวรรคคำว่าดอนพรบำเพ็ญ ก็จะเด้งหน้าจอ Facebook ขึ้นมาเด้ง คลิป YouTube ขึ้นมาแล้วก็กดฟังดูก็จะสามารถฟังได้ทุกวันเวลานะครับแต่ค่ำคืนวันนี้ฟังปิดท้ายรายการวันนี้เป็นความสุขก่อนนอนครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปครับสวัสดีครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าเบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย ทิ่มความซ้ำไว้ให้ เจ็บอกใจเหมือนตายทั้ง เป็น เมื่ออายหมดต่างน้องนางก็ มาจากลา หักอายคงเบิดค่า หรือว่าเพราะกรรมเพราะเวร ลืมสิ้นไมตรีเจ้าจึงจากนี้ไม่ห่วงเนื้อเย็น หักสองเฮาลำเค็นเจ้าสาวเป็นกำลังแรงใจ หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน